ช่วงเวลาพักผ่อนหลังรับประทานอาหารมื้อเที่ยง ครูการเกิดจุดประกายเล่าเรื่องลี้ลับจากประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้นักล่าฝันฟัง งานนี้แม้จะขนลุกเกลียว แต่ทุกคนก็ตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อ
สอนร้องเพลงเสร็จ
เฮ้ยเงียบดิ
สอนร้องเพลงเสร็จ แถวเอกมัยไงแถวเอกมัยใช่ไหมสอนร้องเพลงเสร็จแล้วก็นั่งแท็กซี่
เฮ้ยดนตรีเหมือนเมื่อคืนเลย
นั่งแท็กซี่อยู่นั่งแท็กซี่อยู่แล้วก็แบบเหนื่อยมากนั่งแท็กซี่ตรงแถวเอกมัยอ่ะแล้วมันก็จะต้องแบบจะไปเดอะมอลล์บางกะปิ นั่งอยู่เบาะหลังโทรศัพท์เมาส์เสร็จก็นั่งอยู่แล้วมันจะมี ข้างๆมันจะมีที่
อ๋อที่จับ
ที่แท็กซี่ไม่ที่มันเป็นเหมือนแบบที่พักแขนอ่ะที่ยังจำได้เลยนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็นั่งอย่างเงี้ยครูการก็ไม่ได้สนใจอย่างนี้เลยนะจริงๆอย่างนี้จริงๆแล้วก็แบบไม่ได้แล้วก็ไม่ใส่ใจผู้หญิงช่วงระหว่างยูเทิร์นเลยจำได้เลยระหว่างยูเทิร์นรถเนี่ย
เขามาขายพวงมาลัยอะไร
ก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเด็กขายพวงมาลัยจริงแต่รถวิ่งอยู่แล้วก็คือไม่ได้สนใจเลยก็คือเห็นอย่างเงี้ยก็นึกว่าเด็กขายพวงมาลัยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็นั่งนี่คิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อย แต่สักพักนึงแบบ รถมันขับไปเรื่อยอ้าว แบบพูดอย่างเหมือนแบบอ้าวอีนี่ใครว่ายังอยู่นั่นแหละ
มันก็มอง
แล้วก็หันไปเลยหันไปก็เป็นคนลอยตามมา ไม่โกหกเลยจริงๆ
กลางคืน
กลางคืนเชื่อป่ะคนเคยโดนผีหลอกจะรู้เลยเป็นยังไง ผมตั้งแบบเหมือนผีหลอกตั้งเลยเหมือนคนโดนหัวโกรนอ่ะ
แล้วพอคุยแล้วทำไงอ่ะ
อุ้ยหน้าหัวตั้งซีดแล้วไปเจอเพื่อนนะเพื่อนขำกันทั้งทุกคนเนี่ยเพื่อนหัวเราะ เป็นอะไร จะเป็นอะไรใช่ป่ะโดนผีหลอกแล้วทุกคนก็ยิ่งหัวเราะใหญ่เพราะทุกหน้าซีดแล้วหัวตั้งเหมือนแบบว่า
แล้วคุณนั่งในรถแล้วคุณไม่ร้องเหรอ
แล้วอยู่ๆก็
มันร้องไม่ออกอ่ะ
นักล่าฝันยังอินต่อเนื่อง แลกเปลี่ยนเล่าเรื่องสยองที่ตนเองประสบมาตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านให้กันและกันฟังอีกต่างหาก
พ่อเพื่อนบอยอ่ะตายแบบไปนอนเฝ้าศพใช่ป่ะวันที่3อ่ะเขากำลังสวดอภิธรรมอ่ะคนเยอะๆอ่ะแล้วแบบก็ฟังพระสวดเงียบๆอย่างเงี้ยแบบ กำลังสวด แล้วแบบพอเอ่ยชื่ออย่างเงี้ยคนเงียบไปนะแล้วมันจะมีหมาใช่ไหมในวัดแบบเนี้ย
หอนเหรอ
หอนแบบแล้วไปหอนรวมกันเนี่ย แล้วแบบมีเงา เดินไปอ่ะ
โอ้โห
ทุกคนนี่แบบ
โทษค่ะลูก
ตุยนี่
แบบ
ขี้อายอย่างบอย V8 ร้องเพลงประเทือนจนสะใจเพื่อนๆ
เธอเอียงอายแต่ทำตาหวานเป็นสะพานให้เดินข้ามไป ทาง
เพราะหนุ่มตุ้ย V12 โค้งหนูแคเราะซาร่า V4 โยกกันเมามัน
เสียเหลี่ยมตายเป็นตายต้องมองให้รู้ ลองดูเพื่อมีลูกตา เจอจังจังจ้องมองตาค้างมองข้างหลังก็ลืมหายใจ อยากจะ I love you ทั้งที่ในใจยังปัน
วนปัน
ครับ แต่พอเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง Why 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 นี่ไอ้ประเทืองนี่หว่า
วางมาดเข้ม เรียกน้องๆนักล่าฝันมาพูดคุยถึงความรู้สึกที่อยู่มา 3 อาทิตย์
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นคอนเสิร์ตที่แห้งสนิท ฝืดขึ้นคอ เกลือน้ำลายเอือกเอือกเอือก พวกหนูเป็นนักร้องอะ เอฟเฟกต์จะยังไงดีขนาดไหน แสงจะดีขนาดไหน จะเอา professional มาทำงาน จะเอานักดนตรีที่เลิศ แต่ถ้านักร้องเป็นไงนักร้องร้องไม่ดีร้องเพี้ยนไปเพี้ยนมาเป็นไงคะ คนดูที่เขามาเขาอิ่มใจไหม คิดว่ายังไง เตือนสติ แล้วมายัง ตาปลือบรือ รักทุกคนนะ แล้วก็ตั้งใจกับทุกคนมาก ๆ ด้วย แล้วก็รู้สึกว่า AF ซีซั่นนี้เป็น AF ที่ไม่ดื้อ เรียนในคลาสเต้นสนุก แต่ว่าเพิ่งมารู้พอ2-3 week ผ่านไปเพิ่งรู้ว่าพวกหนูเป็นเด็กน่าเบื่อ น่าเบื่อในการพัฒนาตัวเอง ทีนี้ก็จะคอยจับตามองแล้วล่ะ ดื้อไหมไม่ดื้อเลย น่ารักกันทุกคน แต่น่าเบื่อน่าเบื่อ แล้วถ้าหนูเจอคุณครูน่าเบื่อบ่นได้เป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยหนูจะรู้สึกไง ถ้าไม่อยากให้บ่นก็ต้องทำไง ทำตัวไม่น่าเบื่อ วันนี้ก็ทำคลาสกัน เอาให้เต็มที่นะคะ week นี้ทั้ง week เราจะเป็น week ที่เรียกคนมาดูคอนเสิร์ตเราอย่างมีความสุข อย่างสนุก อย่าให้เขามาดูแล้วนั่งเกร็งนั่งเครียดกันเลย จัดมา
แล้วการโยกย้ายเพื่อเรียกเหงื่อก็เริ่มขึ้น โดยมีครูอาร์ตและครูปุ้มมาร่วมสอน
ตอนสุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 and 8ยกมือ1 2เกร็งมือไว้เกร็ง
1 2 3 5 6 7 8 and 1 2 3 and 5 hup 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 1 2 3 4 5 and 6 ดีครับ1 2 3 4 5 6 and 1 and 3 5 hup hup ลี